เอาไว้สั่งใหม่ โอ้ย แอนเอ้ยโตเฮ็ดกับฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาหนักๆเลยงวดหน้านะเธอเตรียมจัดไว้ให้ฉันเลยเด้อ เธอเตรียมจัดไว้ให้ฉันได้หลายเลยเด้องวดหน้า อันให้หมู่มาเอาผักจากคนเวียดนามเพิ่นมาเอาผักเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพิ่นสั่งผักเนาะ แต่ว่าของของข่อยข่อยได้อย่างเดียวนึงพี่น้อง See you next time. I give you a lot vegetable.
My bed closed.
Yeah.
<laughs>
โอ้แดดดี
Bye.
Bye. Okay, see you.
Take care, thank you.
Bye bye. Have to be careful. Look, go up there. You go walk up there. Be careful. The car coming. <laughs> หมู่คนเวียดนาม สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้สุคนจ้า สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะจ้า หรือ เอฟ ซี เมืองนอกนี่ล่ะ มื้อนี้จีกะนี่ละ มาถ่ายคลิปคือเก่าหม้องเฮ็ดงานนี่ล่ะจ้า ก็บ่มีหยังดอกค่ะ จะมาถามว่าอันมีคนคอมเมนต์นี่ จีคือมองบ่เห็นจ้ะ มองบ่เห็นคนคอมเมนต์ บ่ฮู้ว่าคอมเมนต์ในทางแบบมาดีหรือมาร้าย ก็เลยอยากถามเบิ่งน่ะนะจ้ะ ว่าผู้ใดคอมเมนต์หยังมา แสดงตัวในเด้อจ้าเด้อ ข้อยนี่ ข้อยมองบ่เห็น ข้อยมองบ่เห็นอีหลีจ้ะ อ่า ก็เลยอยากรู้ว่าผู้ใดคอมเมนต์หยังมาเนาะ <laughs> ก็อยากอ่านนั่นแหมจ้ะ อยากอ่านคอมเมนต์เจ้าของว่าผู้ใดคอมเมนต์อีหยังมา อ่า ในคลิปของจีเนาะ จีก็อยากรู้จ้ะ ตอนนี้ก็อยู่หม้องเฮ็ดงานเด้อจ้าเด้อ อยู่ อยู่หม้องเฮ็ดงานอยู่ ก็ยังบ่ทันได้เลิกงานดอกจ้า ก็ใกล้สิเลิก เลยใกล้สิเลิก <laughs> ใกล้สิเลิกแล้วจ้า เลิกงานบ่ายโมงจ้า เลิกงานบ่ายโมงนี่ กลับไปนี่ก็สิไปท่ารับของจ้า สั่งของไว้เนาะ บ่ฮู้ว่าของสิมาไป สั่งตั้งแต่วัน อ่า วันพุธพู้นน่ะจ้ะ สั่งตั้งแต่วันพุธพู้นล่ะ เพราะว่าเราก็สั่ง อ่า พวกผักพวกหยังเนาะ สิมาเฮ็ดกับข้าวกินน่ะนะ ก็เลย เออ กลับไปนี่บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดคลิป อันเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งบ่เด้อจ้าเด้อ ถ้าเบิ่ง ไปเรื่อยๆจ้ะว่าจีกลับไปฮอดบ้านนี่สิได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวอีหยังสู่กินหรืออาจจะบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะเอ่อหรืออาจจะเป็นคลิปที่จีเว้าอยู่ตอนนี้เว้าแบบ <laughs> บ่เป็นคลิปบ่เป็นเรื่องบ่เป็นราวนะจ๊ะเนาะก็เลยอืมมาเว้าให้ฟังซื่อๆว่าผู้ใดคอมเมนต์หยังมานั้นจีมองบ่เห็นเด้อจ้าเด้อมองบ่เห็นว่าอันผู้ใดคอมเมนต์อีหยังมาจั่งซี้แหมก็ได้เลยอยากจะให้แสดงโตแหน่ <laughs> แสดงตัวแหน่ว่าผู้ใดคอมเมนต์มาเนาะจีจะได้อ่าทักทายถูกเนาะจ้าเนาะสิได้อ่านแหน่นะความหมาย <laughs> เนาะจ้าเนาะถ้าเบิ่งว่าจีกลับบ้านไปว่าจีสิได้รับของบ่เพราะว่าสั่งของไว้จ้ะสั่งของจากร้านไทยนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้รับบ่ถ้าเบิ่งกันเด้อจ้ะฮอดบ้านก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าพี่น้อง สั่งของมาจากร้านไทยจ้ะสั่งตั้งแต่วันพุธพุ่นละ <laughs> เลิกงานก็เพิ่งมาถึงนี่ล่ะจ้ะอ่าเลิกงานแล้วจ้ะก็ต่อกับคลิปที่นั่นเลยเนาะต่อกันเลยจ้ะก็เพิ่งมาถึงบ้านก็เลยนี่จ้ะได้รับของแล้วจ้ะแกะเบิ่งก่อนว่าได้อีหยังแกะยากยากเด้พี่น้องเพิ่นติดมาแน่นแน่นข่อยสั่งทุเรียนข่อยสั่งทุเรียนก็บ่ได้ทุเรียน <laughs> ข่อยอยากกินแห้งแห้งเสียงดังแน่เด้อจ้าเด้อดังแก๊ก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 อยู่ขออนุญาตแกะก่อนเด้อจ้าเด้อ <laughs> เพิ่งมาฮอดบ้านเมื่อกี้นี่จ้ะเพิ่งเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้นี่กล่องโฟมอย่างดีพุ่นเด้อพี่น้องกล่องโฟมอย่างดีนะคะสั่งแต่พวกผักดอกจ้าบ่ได้สั่งหยังหลายดอกอ้าวติดแน่นเลย ดูกันนะคะว่าเราได้อะไร แทนแทนแทน นี่อย่างน้อนะ แทนแทนแทนฮะ มีแต่โฟมอีกแล้วพี่น้องมีแต่โฟมอีกแล้ว มีแต่โฟมอีกแล้วนะคะทุกคน มีแต่โฟม สั่งของทั้งหมดเอ่อ เบิร์ดนี่ห้า ห้าสิบสี่ปอนด์นะคะ ห้าสิบสี่ปอนด์แนมเห็นวะ มันกลับหัวกลับด้านจ้ะ สั่งทั้งเบิดนี่ห้าสิบสี่ปอนด์ มันสิมีอหย่างแน่ มีปลา มีบักฮุง โอ้บ่มีหยังซ้ำตัวนี้ เอ้า โอ้ฮอดก็บ่มีอัน ฮอดก็บ่มีชะอม บักฮุง ว้าย ขี้เหล็กข่อยก็ได้ซ้ำนี่นึงพี่น้อง ชะอมก็บ่มี ผักซี่ลาวก็บ่มี เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตกัน สรุปแล้วได้ ของแค่เก้าอย่างเองนะคะทุกคน ยังคือได้สั่งสิบห้าอย่างเด้อจ้ะ สั่งสิบห้าอย่างผักซี่ ผักซี่ลาวก็บ่ได้ อันชะอมก็บ่ได้ หลายอย่างอยู่จ้ะผักบ่ได้เลยขนาดเพิ่นบอกว่าผักมาจ้ะเลยบ่ได้ ผักบ่ได้เลยจ้ะเพิ่นว่าผักมาเนาะเอาเฮาคือได้ซ้ำนี่เนอะ อีหยังก็บ่ได้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ได้แค่นี้ล่ะค่ะผักไม่มีเลย สั่งผักสิบห้าอย่างพุ่นเนี่ยจ้ะได้ผักแค่หนึ่งสองสามอย่าง มีแค่นี้ล่ะจ้ะสั่งของร้านไทยก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นดอกจ้ะมันอาจสิผิดพลาดอิหยังจักอย่าง เฮาสั่งอย่างละสองละสองพุ่นเด้จ้ะพี่น้องจ๋า เออ คุยสายกับอันเจ้าของร้านไปว่าหั่นพี่น้อง ไสบอกว่าผักมาว่าซั่นข่อยอุตส่าห์ <laughs> ข่อยอุตส่าห์ว่าสิเอาลง YouTube แต่ว่าหากก็บ่เป็นหยังเฮากันเองแต่ว่าหากแค่อันนี้บ่ได้มาประจานเด้อจ้าอันนี้ก็เพราะว่าเฮาก็สิเฮ็ดภาพว่าเออเฮาสั่งของจากร้านไทยเฮาก็ได้ของดีอยู่จ้ะได้ของดีผักก็สดเออผักก็สดจ้ะปักผักอันปลาก็โอเคจ้ะ อันให้หมู่มาเอาผักจากคนเวียดนามเพิ่นมาเอาผักเรียบร้อยแล้วจ้ะเพิ่นสั่งผักเนาะแต่ว่าของของข่อยข่อยได้อย่างเดียวนึงพี่น้อง
Thank you ขอบคุณค่ะสวัสดีไหม
เออ เออ ขอบคุณค่ะเออ สบายดีไหมเออ Say when you speak when you tell me speak Vietnam gonna look funny.
Thank you very much. Yeah.
When you speak Thai gonna look funny.
Yeah, funny.
Yeah.
Just สวัสดีไหมจะไม่สวยอะไม่สวยอะไม่สวย
สบายดีไหม เออ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราออเดอร์อีกเนาะ Next time we order again.
Yeah, next time I'll get again.
So this time we we order is not much.
Yeah, ก็ได้ Look, look.
So now she happy.
อู้ อร่อยไหมไหม
ดีใจแล้ว
อร่อย
ดีใจได้ผัก ได้
I like too much.
ได้อีหยังนี่ ผัก
Yeah.
ผักบ้านเฮาล่ะพี่น้องเราก็กินได้คนเวียดนามก็กินผักคือเฮานี่ล่ะจ้ะอืมโอเค
Yeah.
สิกลับแล้วบัดนี้สิกลับแล้ว ได้ผักแล้วสิเมื่อแล้ว สิไล่เมื่อแล้วได้ผักแล้วเนาะ
Yeah.
You you have vegetable already. I gotta say out from my house. <laughs>
Oh, okay. I run. Thank you, see. I run there.
บอกว่าบอกว่าได้ผักแล้ว ออกจากบ้านฉันไปเลย ได้ผักแล้ว
Bye bye.
Bye bye.
Take care.
Yeah, see you.
Love you.
You phone somebody come pick you up or you walk?
Bye. I work up because Debbie very busy there.
อ๋อเลยโอเค
He very busy there.
ย่างขึ้นเขาพี่น้อง I gotta say I gotta say you walk go up in the
Bye. I'm pa pa.
ไป
Thank you.
Okay, I go take you go home.
Oh my God. Bye. Oh my God. You lock your door.
Take you go home. Yeah, I come to lock the door.
Look, sunshine.
Yeah, sun now.
Look.
Look nice.
I, I just talk to you and I come like that.
<laughs>
That's my my home clothes.
ใส่อันสุดนอนมาพี่น้องเอ้ยใส่สุดนอนมา
Hi. Bye.
Okay, bye. See you next time. I give you a lot vegetable.
My bed clothes.
Yeah. โอ้แดดดี
<laughs> Bye.
Bye. Okay, see you.
Take care.
Bye bye.
Thank you.
Have to be careful. Look, go up there. You go walk up there. Be careful. The car coming. <laughs> หมู่คนเวียดนามพี่น้อง โอเค bye bye. Enjoy your festival. Yeah. ไปแล้วพี่น้องย่างขึ้นไปแล้วย่างขึ้นเขาไปแล้ว มาเอาผักที่บ้าน โอ้ยข่อยสั่งผัก <laughs> บ่เป็นหยัง เอาไว้โอกาสหน้าสั่งใหม่เอ้ยเนาะอุตส่าห์ว่าสิได้ผักมาเฮ็ดกิน <laughs> อุตส่าห์ว่าสิได้ผักมาเฮ็ดกินพี่น้องจ๋าข่อยได้มาอย่างเดียวหนึ่งได้แล้วก็ผักได้มาหน่อยๆหนึ่งข่อยเลยบ่ได้หยังซ้ำ เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวสั่งใหม่งวดหน้าสั่งใหม่จ้ะ กะนี่ละจ้ะกะเท่าที่เห็นนี่ละเนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าสั่งของมาจากกัน <laughs> ร้านไทยจ้ะ <laughs> บ่เป็นหยัง เอาไว้สั่งใหม่ โอ้ยแอนเอ้ยโตเฮ็ดกับฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาหนักๆเลยงวดหน้านะเธอเตรียมจัดไว้ให้ฉันเลยเด้อ เธอเตรียมจัดไว้ให้ฉันได้หลายเลยเด้องวดหน้า <laughs> เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวสั่งใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะโอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ่มีหยังกะแค่มา อ่าว่ามื้อนี้สั่งของเนาะจ้ะสั่งของสั่ง delivery delivery จากร้านไทยเนาะจ้ะ ว่าเฮาได้ผักสดบ่เฮาได้อีหยังมาดีบ่ รับประกันเลยจ้ะ ได้ของสดได้ของดี รับประกันเลยจ้ะ อีกอย่างหนึ่งนะจ้ะ บ่ต้องโอนเงินก่อนก็ได้พี่น้อง <laughs> เครดิตดีบ่ได้ของมาก่อนยังค่อยโอนเงินก็ได้จ้ะ โอ้ยดีคัก แม่ค้านี่ เงินบ่ทันได้จ่ายอยู่ของได้มาก่อนแล้ว <laughs> โอเคจ้ะทุกคนขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย